สวัสดีครับสายป่าน feddo ครับ ในโอกาสเนื่องวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับขอให้ทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับผม
สวัสดีครับ ผมปุ๊ก feddo นะครับ เรื่องในวันสงกรานต์ปีนี้ ท่านใดที่กลับบ้านก็ขอให้โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัย ไม่ว่าทั้งไปทั้งกลับว่าขอให้สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ
สงกรานต์นี้ขับขี่กลับบ้านปลอดภัย มีความสุขวันสงกรานต์ครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์นี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ป้าน้าอาเดินทางกลับบ้านเกิดรดน้ำผู้ใหญ่ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ โดยสวัสดิภาพ จากเบิ้ม feddo ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ขอเที่ยวสงกรานต์กันแบบปลอดภัยมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ปีใหม่สงกรานต์ขอให้ทุกคนมีความสุขกับบ้านเดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขมากๆครับ ผมเมธี feddo